สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่แยก ที่จะเลี้ยวไปทางขวาไชยา สี่แยกไชยาครับ ตรงนี้สี่แยกไชยา ให้ดูรถติดครับ ขาเข้ากรุงเทพครับ วันนี้วันที่ 2 ครับ นักท่องเที่ยวหรือว่าที่ออกต่างจังหวัดวันไม่ใช่วันสงกรานต์ วันปีใหม่ เริ่มกลับเข้ากรุงเทพครับ รถแน่นติดตาม โอ้ ที่สี่แยกนี่จะกองเลยนะ <laughs> นี่ดูรถคันนี้นะ ชลบุรีครับ ไม่ได้ประจานนะ รู้ว่าเขามาจากชลบุรี อาจจะลูกหลานคนใต้นะ คนใต้รอบบ้าน นี่ รถเริ่มหนาแน่นครับ รถติดรถเยอะครับ อยู่ถนนเพชรเกษมนะครับ เมื่อกี้สี่แยกไชยา หรือว่าป่าเวนะฮะ ข้างหน้าน่าจะมีแยกอีก แยกป่าเว รถเยอะนะฮะ รถเยอะตอนนี้ รถเข้ากรุงเทพเยอะมาก มาจากป้ายทะเบียนกรุงเทพนี่เยอะเลย เห็นไหม ข้างหน้าติดยาวเหยียดเลยครับ ตรงนี้บอกอย่างที่บอกนะครับ เมื่อกี้แยกไชยานะครับ รถติด รถติด ก็เห็นเขาวิ่งตามไหล่ทางอ่ะ ให้ดูฮะ คือผมต้องการเอาภาพให้เพื่อนๆ เห็นนะครับ นี่ จับดีๆ นะพี่หลวง พี่หลวงคนประจวบ รถทะเบียนประจวบ พี่หลวงอย่าเหยียบเส้นขาวดิพี่หลวง นี่ให้ดูครับ ข้างหน้าก็คือ อย่างที่บอกฮะ น่าจะเป็นป่าเวฮะ ป่าเว แยกป่าเว เลี้ยวซ้ายไปบ้านทุ่งนางเภา ตรงไปก็ชุมพรนะครับ นี่ ครัวร้อยเกาะ ข้าวแกงปักษ์ใต้ครับ โอ้โห เลี้ยวขวาบ้านดอนดวด อะไร ดอน ดอนดวดบ้านดอนดวดเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปออกไชยาได้เลี้ยวขวา เพราะเราเพิ่งผ่านแยกไชยามาเมื่อกี้ ชุมพรนะชุมพร รถเยอะรถเยอะ เปิดไฟฉุกเฉินไปเลยดีกว่า นะครับ ติดไฟแดงข้างหน้าครับ บ้านดอนดวดเลี้ยวขวา ทุ่งนางเผาเลี้ยวซ้ายแยกนี้ต้องเรียกว่าแยก เลี้ยวขวาก็ ไชยานั่นแหละดอนดวดอ่ะ แต่แยกนี้รู้แล้วว่าแยกอะไรป่าเวครับป่าเวป่าเววัดโลการามโอ้โหชื่อเข้าไป5 กิโล แน่องค์การบริหารส่วนตำบลป่าเวครับอยู่ข้างหน้านี่แหละ นี่ ไปไงอ่ะ ไม่ไปติดอ่ะไปกรุงเทพมานั่นแหละแต่ว่าไปจะไปเลี้ยวซ้ายแล้วยูเทิร์นออกมาเดี๋ยว ใช่ไหม เพราะว่าถ้าเขาอยู่หลังเขาถือว่าเขาอยู่หลังเราอ่ะเขาถือว่า นี่เห็นไหม ตำรวจนี่ซ้ำสี่แยกอ่ะ เนี่ยอันนั้นโลมได้นะ มันจะไปยูเทิร์นกลับไหม
เขียว ไปไหมเขียว
ไม่ได้ตำรวจอยู่อัน โอ้ เนี่ยช่องวิ่งซ้ายอ่ะ ก็ดูออกว่าตามแยกอ่ะเขาปล่อยรถอ่ะเขากดเขาเรียกกดไฟอ่ะใช้วิธีการกดไฟอ่ะแต่พวกนี้ใช้วิธีการแบบลักไก่ เขามันธรรมดาครับวันปีใหม่ รถมันแน่นถ้าไม่ทำอย่างนั้นเขาก็คิดว่าเขาช้า จริงป่ะฮะที่ไปนะเลี้ยวกลับมาหมดอ่ะ ยูเทิร์นกลับมา เนี่ยเราจะผิดกฎไม่ได้เนี่ยตำรวจอยู่ตรงนั้นแหละแยกว่าเขาบริการถึงเทพอ่ะ นี่ดูความหนาแน่นของรถนะครับ วันนี้วันที่2 มกราครับเห็นไหมชนกันแล้วไหมน่ะอยู่ขวามือเห็นไหม เละเลยแต่เนี่ยจะมีความสุขอ่ะวันปีใหม่อ่ะ แล้วขับต่อไม่ได้นะไม่มีรถใช้อ่ะแบบนั้นอ่ะเละเลยอ่ะ ไปจี้ตูดเขาแล้วก็ เราก็เหมือนกันถ้าเราไปจี้ตูดอ่ะเราก็จะชกเบรกไม่ทันเลย ความเร็วเวลามันออกตัวแล้วอ่ะเบรกรถไม่ทัน บางคนฝีมือไม่ถึงไงไปจี้ตูดหรือบางคนอาจจะประมาท ถามว่าไปชนเขาผิดไหมก็ผิด ไอ้ข้างหน้าเบรกผิด เขาอาจจะเบรกกระทันหันได้แล้วเขาอาจจะมีเหตุการณ์ข้างหน้าขึ้นมา อันนี้นี่วิเคราะห์ให้ฟัง ไม่สังเกตไหมจะไม่จี้ตูดขับเร็วได้แต่อย่าไปจี้เขา ก็ต่างคนต่างเร่งยิ่งวันแบบนี้มันมีหลายหลายเขาเรียกอะไรหลายอะไรนะ หลายหลากหลายอ่ะคนที่ออกมาส่วนมากคนขับรถ เขาเรียกว่า ขับแบบเอาแต่ใจตัวเองอ่ะ นั่นแหละไม่นึกถึงคนอื่นพูดง่ายๆ เพชรเกษมครับเพชรเกษมตอนนี้อยู่ที่ครัวไชยาครับรีสอร์ทอยู่ซ้ายมือครับ ก็ จากแยกไชยาเมื่อกี้ต้นคลิปครับ เนี่ยเด็กอยู่ข้างหลังเนี่ยอันตรายเกิดรถเกิด เป็นอะไรขึ้นมา เขาบอกคนที่อยู่ท้ายกระบะมีสิทธิ์ตายมากกว่าคนอยู่ในภายในรถตัวรถอ่ะ เพราะคนอยู่ในตัวรถก็ยังมีสายคาดเบลต์รัดอยู่ สายเบลต์ยังช่วยได้อยู่แต่คนนอกรถต้องเอาลอยเลยอ่ะ ทีนี้ผิดท่าผิดทางนิดเดียวพ้นเลย รีวิวถนนครับรถหนาแน่นนะครับหนาแน่นรถขาเข้ากรุงเทพเดี๋ยวจะแน่นกว่านี้ครับพอเข้าตัวเมือง ชุมพรอ่ะ เพราะว่าถนนทุกสายมันจะรวมมาจากมารวมมาที่ชุมพร มาจากระนองก็ มารวมที่ปฐมพร ถนนหลายแยกไปรวมเส้นเดียวกัน โอ้ยลิ้นไก่ครับลิ้นไก่ เรากลับซ้ายดีกว่าไม่ต้องรีบเราไปเรื่อยๆอ่ะ ง่วงเราก็นอนเดี๋ยวคนมีไอ้ถอนเขาเนี่ย มี เร่งเร่ง เร่งออก ถ้าชนะน้ำดำจะออกมานะพี่หลวงถ้าพี่หลวงก็ต้องจอดอยู่กับที่ดีที่สุดแล้วก็ออกตอนมันว่าง ครัวนายหัว ฟรีผักฟรีน้ำพริกโอ้โห มีขนมหวานด้วย อย่า ถือดีๆครับดูต้นยางนาต้นเรือ โอ้โหรถติดเยอะเลยข้างหน้า ไปเลย คุณดูหลาน เนี่ยฮะสวนดอกไม้ที่ว่า เนี่ย นู่นขึ้นไปปลูกบนดอย เนี่ยที่ว่า เก็บก้าหัวเมื่อกี้นะเก็บตังเข้าอ่ะ เขาเร่งปลูกวันนั้นเรามากันนั้นเขาเร่งปลูกให้ทันใน วันปีใหม่ เดี๋ยวตัดคลิปครับเดี๋ยวเอาคลิปใหม่